ปลัดอาวุโสอำเภอปราณบุรีค่ะเป็นประธานพิธีเปิดงานวันปล่อยแตนเบียนบราคอนนะคะซึ่งก็เป็นโครงการควบคุมและกำจัดศัตรูมะพร้าวหรือว่าหนอนหัวดำ เช้าของวันที่หนึ่งเมษายนที่ศูนย์ถ่ายทอดหมู่ที่หกตำบลปราณบุรีนายสุทธิพร ณ นครปลัดอาวุโสอำเภอปราณบุรีเป็นประธานเปิดงานวันปล่อยแตนเบียนบราคอนโครงการควบคุมและกำจัดศัตรูมะพร้าวหนอนหัวดำแบบครอบคลุมพื้นที่โดยใช้ศัตรูธรรมชาติเพื่อป้องกันและกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวอำเภอปราณบุรีมีนายชัยณรงค์เชื้อวงศ์สกุลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายเอกชัยเชื้อวงศ์สกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตอำเภอปราณบุรีนายสุทนการสิริเกษตรอำเภอปราณบุรีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับโครงการวันปล่อยแตนเบียนบราคอนนะคะเพื่อควบคุมป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าวระบาดและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดลดพื้นที่การระบาดของหนอนหัวดำมะพร้าวและแมลงดำหนามโดยมีการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวแบบบูรณาการจากทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรแต่พื้นที่ประสบภัยซึ่งการเพาะเลี้ยงแตนเบียนบราคอนมีต้นทุนการผลิตไม่แพงใช้เวลาในการเลี้ยงไม่นานจึงเป็นที่มาของโครงการดังกล่าวเพื่อให้เกษตรกรร่วมเพาะเลี้ยงแตนเบียนหนอนบราคอนให้เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวทุกรายเพาะเลี้ยงและปล่อยให้พื้นที่ของตนเองอีกทั้งให้ความรู้ความเข้าใจและรณรงค์ปล่อยแตนเบียนหนอนบราคอนป้องกันและกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวเพื่อปราบแมลงศัตรูมะพร้าวคือใช้ธรรมชาติจัดการธรรมชาติค่ะคือการใช้แมลงปราบแมลงโดยจะดำเนินการทุกหมู่บ้านทุกพื้นที่พร้อมกัน
มองได้เลยครับจะให้ทั้งหกนะ สองหมื่นเป็นเคเบิลทีวีนะครับของปราณบุรีนะครับ